เทมเพลต PowerPoint สีม่วงธีมวันเกิด Happy Birthday สวยมินิมอล กำลังมองหาธีม PowerPoint สีม่วงที่ทั้งน่ารักและดูดีอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้ขอแนะนำเทมเพลต Happy Birthday สีม่วงพาสเทลสุดละมุนชุดนี้เลยค่ะ ดีไซน์มันในสไตล์ที่เรียบหรู ตกแต่งด้วยองค์ประกอบสุดคลาสสิก ทั้งลูกโป่ง กล่องของขวัญ และดวงดาว ที่คุมโทน PowerPoint สีม่วงได้อย่างลงตัวที่สุด ในชุดนี้มีสไลด์ให้เลือกใช้งานหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าแนะนำเจ้าของวันเกิด หรือหน้าจัดวางรูปภาพคอลลาจที่ช่วยให้คุณใส่ความทรงจำดีๆ ได้อย่างเป็นระเบียบและสวยงาม ที่สำคัญคือใช้งานง่ายมากค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนข้อความและรูปภาพได้ตามใจชอบ เหมาะสำหรับใช้พรีเซนต์ในงานฉลอง หรือทำเซอร์ไพรส์ให้คนพิเศษแบบมืออาชีพสุดๆ ยกระดับงานฉลองให้พิเศษยิ่งขึ้น ด้วยเทมเพลต พี พี ที สีม่วงสวยๆ แบบนี้ ดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยนะคะ